เบลล่าราณีฉลองวันเกิดคุณแม่อย่างเรียบง่าย มอบของขวัญสุดหรูและคำอวยพรสุดซึ้ง โมเมนต์น่ารักคู่แม่ลูก เบลล่าราณีฉลองวันเกิดคุณแม่ปราณีแคมเปญอย่างเรียบง่าย มอบของขวัญสุดหรูและคำอวยพรสุดซึ้ง เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ติดตามบ่อยๆ สำหรับซุปตาสาวสวยสุดฮอตเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงไทย อย่างเบลล่าราณีแคมเปญกับคุณแม่ปราณีแคมเปญซึ่งถ้าใครที่ได้ติดตามจะเห็นว่าเบลล่ามักจะออกมาอวดโมเมนต์น่ารักน่ารักกับคุณแม่ให้เห็นอยู่เสมอ เบลล่าราณีอวยพรวันเกิดคุณแม่สุดซึ้ง ล่าสุดวันเกิดคุณแม่ปราณีงานนี้เบลล่าราณีก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่คุณแม่ในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนแคปชั่นสุดซึ้งเอาไว้ด้วยว่า Happy birthday to you at ปราณี Little ฟาดเคราะห์ไปหมดแล้วเนอะสำหรับปีนี้ ไม่ตกเทรนด์แถมได้ทดลองเป็นโรคใหม่อีก แต่ตอนนี้หายหมดแล้วเพียง ขอให้มามีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง มีแต่ความสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะแบบนี้ ภูมิใจที่สุดเลยที่ได้เป็นลูกแม่ รักนะคะ พี เอส ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ส่งมาให้คุณแม่นะคะ ท่ามกลางเพื่อนในวงการบันเทิงรวมถึงบรรดาแฟนคลับ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์พร้อมอวยพรขอให้คุณแม่ของเบลล่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างมากมายเลยทีเดียว